ขั้นตอนการเข้าพักที่ Hospitel กรมการแพทย์ โดยโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ร่วมกับสถาบันโรคผิวหนัง เมื่อผู้ป่วยเดินทางมาถึงแล้ว ท่านจะได้รับถุงอุปกรณ์ประกอบไปด้วย 1. คีย์การ์ด 2. อุปกรณ์วัดอุณหภูมิร่างกาย และเครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือด 3. รองเท้า 4. ถุงแดง 5. สติกเกอร์ชื่อผู้ป่วย ตรวจนับอุปกรณ์ในถุง แล้วนั่งรอเรียกชื่อเพื่อรับการเอ็กซเรย์ โดยนำสติกเกอร์ชื่อถือไปเอ็กซเรย์ด้วย วางสัมภาระไว้ที่เก้าอี้ เมื่อเอ็กซเรย์เสร็จแล้ว ให้ท่านกลับนั่งรอที่เดิม เพื่อรอเรียกชื่อขึ้นห้องพัก โดยใช้เส้นทางตามที่กำหนดไว้ เมื่อถึงจุดพักเปลี่ยนรองเท้า ให้ท่านเปลี่ยนรองเท้า สวมรองเท้าที่เตรียมไว้ให้ และนำรองเท้าของท่านใส่ไว้ในถุงแดง เมื่อถึงห้องพัก ใช้คีย์การ์ดด้านที่เป็นรู สอดเข้าช่อง เสียบจนสุด ค้างไว้ แล้วบิดมือจับประตูลง ประตูจะถูกเปิดออก หลังจากเข้าห้องพักแล้ว ให้สแกน QR Code สำหรับติดต่อพยาบาล และปฏิบัติตัวตามคำแนะนำในห้องอย่างเคร่งครัด ตลอดระยะเวลาการเข้าพัก ผู้ป่วยจะต้องถ่ายรูปผลอุณหภูมิร่างกาย และค่าออกซิเจนในเลือด ส่งไลน์คุณพยาบาลทุกวัน เวลา 9 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา หากท่านมีอาการผิดปกติ สามารถติดต่อพยาบาลผ่านไลน์ได้ตลอดเวลา